สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องเจดีย์แบบสุโขทัย เจดีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยทางภาคกลางตอนบนราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน แสดงถึงศักยภาพของช่างที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลายแหล่งแล้วนำมาปรับแปลงเป็นเจดีย์แบบใหม่ซึ่งไม่มีที่ใดเหมือนเช่นเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมเป็นเจดีย์ประธานมียอดเป็นทรงดอกบัวตูมวัดเจดีย์เจ็ดแถวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเป็นแบบอย่างเจดีย์สัญลักษณ์ของราชธานีสุโขทัยที่เกิดจากการผสมผสานจากแรงบันดาลใจอันหลากหลายเช่นช่างสุโขทัยนำลักษณะบางประการมาจากปราสาทแบบขอมและบางลักษณะของเจดีย์แบบพม่าสมัยเมืองพุกามนำมาปรับแปลงอย่างเหมาะสมพอดีท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช